ยิงยางยิงยาง สวยยางแตกยางแตก แตกแล้วมัน โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม War Thunder Mobile นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวรถถังยิงกันนะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยคนดูเลือกไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ มาว่าเอ้ยตอนนี้พี่กำลังจะรอสอยดิกกระโปงอยู่นะคนดูนะ มาดิ ต้องออกมามุมนั้นผมยิงได้เลยนะนี่ โอ้ย ซ่อมอีกแล้วกูซ่อมอีกแล้ว ยิงสวนไม่ได้อ้าวอ้าว ว้า โดนจากมุมไหนบ้างวะ เฮ้ย มีหลายมุมเหลือเกินมันยืนรอดักยิงเราอยู่นะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน โอ้เพื่อนเราแม่งไม่ยึดเลยว่ะเฮ้ย หมุนหมุนหมุนรถถังก่อนครับ เอาลั่นลั่นโทษโทษโทษ I am a queen card you wanna be you queen card โอ้มุมนี้นะใช่เลย มุมนี้ละก็ หมุนรถหน่อย T3 ไอ้ไทเกอร์ S1 เราไปแล้วคนดู โผล่ได้นิดนึงกูก็ได้ยิงแล้ว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มาดิ อ๋อ โอ้ยตีนนะครับผมแตกว่ะคนดู รอเลยครับคนดูนะรอดักยิงก่อน ว้า <laughs> รถถังลูกพี่แรงแท้ โดนทีเดียวไปเลยเหรือ วัดแต่ฮิก เฮ้ย คักเกินคักเกินหัวหน้า หมุนรถก่อนนะครับตอนนี้ เอาว่าหมุนหน่อยหมุนหน่อยเออฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปไปไป เย้ very good โอ้อันนี้ก็แรงจัดเหลือเกินเนาะ สวยสวย เข้าอยู่เข้าอยู่ หันมายิงก่อนมุมนี้แหละ ต้องยิงหลังเครื่องยนต์นะ ย้ำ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  ไม่ให้มันไปได้นะคนดูนะ สวย โคตรตึงอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอฝั่งนั้นแตกพอดี ว้า หัวเปิดเลย defeat เลยโอ้แพ้เฉยว่ะ เฮ้ยผม destroy ผมจัดการไป2ลำนะคนดูนะ เย้ very good โอ้อย่างน้อยก็อยู่ที่2มา เอาว่ะเอาว่ะโคตรตึง ต่อครับ กดวนเรื่อยๆเรียงๆครับ อี เมื่อกี้นี่ทีมเรามันไม่เข้านะไม่ยึดไม่อะไรเลย เฮ้ยทำไมเป็นงั้น You wanna win a queen cat มาจ้าอู้ด่านเดิมไหมเนี่ย ด่านเดิมที่เพิ่มเติมคือไอ้นี่ได้ไหมไอ้อะไรนะทีมใหม่ <laughs> ยึด A จุดเดียวซะด้วยเนี่ยมีความยากนะนี่ยึด A จุดเดียวเนี่ยผมบอกเลย เพราะฉะนั้นเราจะหาที่แบบว่า ดักยิงไกส์ก่อนนะคนดูนะ ยังไงยังไงยังไง ครับ กูลิงรอเลยตรงนี้ ยิงยางยิงยาง สวยยางแตกยางแตก แตกแล้วมันแตกแล้ว มุมอื่นแม่งไปไม่ได้เลยคนดู ผมต้องเล็งมุมนี้ไว้เลยอะ เล็งไหมเล็งไหม ไม่รู้มันจะโผล่ไหมนะคนดูนะ ลงมาก่อนลงมาก่อน หิวก่อนนะครับคนดู เพื่อนเรามันไม่เข้าไปยึดจริงๆหรอวะ อุ้ยเอโดนยึดแล้วเนี่ยไอ้ห่า เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย ซ่อมอยู่นะครับซ่อมอยู่ โอ้เพื่อนเราไม่เข้าจริงๆว่ะหมายถึงว่าไม่เข้าไปเหยียบไปยึดไปอะไรเลย ผมยิงเปิดทางตรงนี้ไปก่อน ถล่มไปก่อนนะมันจะได้แบบเปิด มุมยิง สงสัยต้องเข้าไปยึดแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วคนดู เข้าหน่อยเพื่อน เอาดิกูก็มี ว้า โดนยิงจ๊อกเกาะเลย สุดยอดสุดยอดรถถังอิตาลีซะด้วยนะเมื่อกี้นี้โดนเข้าไป แต่เสียดายเพื่อนเรามันไม่ยอมไปเหยียบเลยอ่ะมึงไปเหยียบวงกลมหน่อยเพื่อนแน่ บ้ากะ เอาวะเอาวะ ไปไปไปมาเฟรนมาเฟรนบู ตุ๊ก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 เฮ้ยแต่รถถังเรามันไอคันนี้มันวิ่งช้านะเนี่ยอุ้ย ยิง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 ตัวนี้ก่อน ยิงยิงยิงเครื่องบินซะหน่อย ตัวนี้ยิงถล่มเข้าไปไม่ได้นี่หว่า ผมต้องไปอันนี้แทนเพื่อนนะครับเข้าไปเหยียบจุดหน่อย เข้าวงหน่อยเพื่อน ยังไงมีตัวหนึ่ง ถ้าเราต่อให้เรายิงชนะมันหมดแต่เราไม่มีตัวไปเหยียบจุดก็ความหมายเท่าเดิมนะครับคุณดูนะอุ้ยเพื่อนเราตุยแล้ว เอาว่ะเอาว่ะมาแล้วเด้อ อ้าวชิบหายแล้วกู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ว้ายไอ้รถถังนี่มันต้องหันทั้งคันเลยอะ แม่งเอ้ย รถถังไกลๆนี่ว่าคนดูนะ อุ้ย เหลือตัวเดียวเองไอ้ตรงนั้นน่ะ เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน ไปไปไป คันนี้ไวอยู่คนดู เฮ้ย สวยสวยสวยโอ้โหใครแม่งยิงกันมา <laughs> โคตรเดือด เอาละผมพยายามจะเข้ามุมนี้นะครับ หมุนรถครับ ยิงเข้าไปครับ สวยสวยสวยดันเข้าไปหน่อย ล่วง ยึดเลยเพื่อน เราเหยียบอยู่ในวงแล้วใช่ไหม โอ้รถถังแม่งเยอะจัดเลยแถวนี้ อุ้ย มาจากข้างหลังอีก สวยเอาไอ้คันหนาแล้วเรียบร้อย หมุนหมุนหมุนรถถังก่อน โอ้ หันหน่อยหันหน่อย โอ้ยศูนย์เสียศูนย์เสีย ยิงไม่ออกยิงไม่ออกคนดู รอซ่อมอยู่รอซ่อมอยู่ โอ้เยอะเยอะเยอะตรงนี้ หลบก่อน สวยสวยสวย ผมพยายามจะหันรถถังนี้ก่อน <laughs> อุ้ย ก่อหลังก่อหลัง ได้อยู่เพื่อน เปิดหมอกเปิดหมอกและควันแป๊บ ว้า ไม่รอดคนดู ไอ้นั่นมันหันไม่ได้อะไอ้อะไรนะหัวรถถังผมอะมันติดแล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม ไม่ยอมหันกลับมา บ้ากะ ดูฮันก้าเนี่ยฮะคนดูนะ เฮ้ยกำลังนัวเลย โอ้แต่ก็ได้ดาวมาเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้กว่าจะอัพได้แม่งโคตรนานนะบอกเลย ไป let's go โคตรีโคตรึงนะพี่ เอาดิเอาดิไปลงครับโอ้โหด่านเดิมอีกแล้ว <laughs> ด่านเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใย มาเดมาเด ชนบ้านชนช่องเขา สวยหน่อยเพี้ยน เดี๋ยวหน่อยเพี้ยน เนี่ยผมต้องไปฝั่งนู้นแล้วนะคนดูเพื่อที่จะ ช่วยเพื่อนยิงได้ อันนี้มันอยู่คนละฝั่งเราอีกแล้วนะ โอ้โอ้ปืนลั่นโทษโทษโทษ นี่มุมนี้เลยคนดู ผมจะเล่นนะ ยิงเบรกนะหนึ่ง โอ้ยทำไมไม่แตกวะ What มันยิงเข้ามาเรานัดเดียวแม่งเข้าตรงไหนวะ โอ้ ทะลุก๊อกกูเลย ยิงแถวๆส่วนหัวสินะ เอ๊สุดยอดโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม อะไรนะไอ้ War Thunder Mobile นะครับไปโหลดกันมาได้นะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เปิด store ไทยไปที่เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย